สวัสดีครับ บทนี้นะครับผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับ MAC Address และ IP Address นะครับ โอเค MAC Address นะครับแต่ MAC Address เนี่ยจะมีหลายชื่อนะครับ บางตำราใช้คำว่า Physical Address นะครับ หรือ Hardware Address นะครับ MAC Address นะครับ Physical Address Hardware Address อันเดียวกัน โดยตัวนี้นะครับจะมี สี่สิบแปด บิต ถ้าเป็นเลขฐานสองนะครับ สี่สิบแปด บิตนะครับ ฐานสอง สี่สิบแปด บิต เลขฐานสองนะครับ เลขฐานสอง สี่สิบแปด บิต อย่างเลขฐานผมจะอธิบายอีกครั้งนึงนะครับ เลขฐานสอง สี่สิบแปด บิตนะครับ แต่ตอนแสดงเนี่ยจะใช้เป็นเลขฐาน สิบหก สิบหก ใช้งานนะครับ ใช้งานนะครับเลขฐาน สิบหก โดยตัวนี้ MAC Address นะครับ มาจากโรงงานนะครับ เปลี่ยนแปลงไม่ได้นะครับ เปลี่ยนแปลงไม่ได้นะครับอ่ะผมให้ดูของจริงเลยนะครับ คืออุปกรณ์ network ทุกตัวนะครับ จะมี MAC Address อยู่นะครับ MAC Address อยู่ ผมให้ดู Wi-Fi แม้แต่การ์ดแลนเรานะครับ จะเป็นการ์ดแลนเราจะเป็น Wi-Fi จะต้องมี MAC Address นะครับ อันนี้ดูจากของจริงเลยนะนะครับ อันนี้ Wi-Fi นะครับ Wi-Fi ผมไปดูตรงนี้นะครับ Detail อ่า อันนี้คือ MAC Address ของตัว Wi-Fi นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เก้า หก สี่ เจ็ด เก้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ นะ หรือดูตรงนี้ก็ได้ ไอ พี config โอเคครับ slash all นะครับ ผมก๊อปมาแค่ตรงนี้กันนะไม่เน็ตแลนไม่ได้อ่ะ อันนี้ของจริงนะครับ ของจริง นี่นะครับ นี่นะครับ ตัว physical address นะครับ อันนี้เมื่อกี้ผมใช้ command ip config slash all นี่นะเผื่อใครอยากดูของจริงนะครับ โอเคก็เล่นได้ ไอ พี config slash all ก็จะเห็น physical address ตรงนี้ ย้ำอีกที physical address ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนแปลงแก้ไขไม่ได้มาจากโรงงานนะครับ มาจากโรงงาน ทีนี้ในโปรแกรม Packet Tracer ที่เราวาดไว้ทุกตัวเหมือนกันนะครับ ทุกตัวจะมี MAC address เหมือนกันนะครับอ่า ไอ พี config slash all เหมือนกันนะครับโชว์ให้ดู ตัวนี้จะเป็นอะไรดีนะครับ เราดูตรงอ่า physical address ใช่ไหมครับ ศูนย์ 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 บี นะครับ ทีนี้เราสามารถใช้ command ARP ลบ A เพื่อดู MAC address ได้ ตัวนี้ไม่ได้เหมือนกัน แต่จะดูของเพื่อนนะ ของเพื่อน เดี๋ยวไอ้ตัวนี้สามารถใช้ซองจองซองจดหมาย ping ไปแล้วกันนะเราต่อจากที่แล้วนะครับเอาทุกตัว ping ไปอย่างเงี้ย ถ้าเรากรณีที่เราอยากดู MAC address ของเพื่อนนะครับ ของเพื่อนของอุปกรณ์ข้างๆนะครับ ถ้ามันเคยติดต่อกันแล้วเนี่ย ติดต่อกันแล้วนะครับ เราสามารถใช้ ARP ช่วยได้ ARP ลบ A นะครับ นี่เห็น MAC address ของข้างๆเห็นไหมครับไอเบอร์ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ คือ MAC address เบอร์นี้ อันนี้ physical address ถ้าเป็นของจริงของจริงก็เหมือนกัน ARP ลบ A นะครับ เดี๋ยวให้ดูวงที่เป็น หนึ่งเก้าสองหนึ่งหกแปด ตัวนี้ของผมนะนะครับอันนี้ของ physical address ของตัว gateway นะครับ ตัว gateway โอเค อ่ะเราพอรู้จัก physical address ไปแล้ว หรือว่า MAC address ไปแล้วนะครับ ตัวต่อไป ไอ พี address ไอ พี address นะครับ ไอ พี address เนี่ย จะเป็น logical address นะครับคำว่า logical address ความหมายคือเปลี่ยนแปลงได้เป็น address เสมือนเฉยๆไอไอตัว MAC address เนี่ย อุปกรณ์มันจะรู้จักกันเองอยู่แล้วแต่ว่า logical address เนี่ย เราสามารถ set manual นะครับ ก็คือตัวนี้ set เองนะครับ set เอง config เอง กลับมาจากอีกทางหนึ่งคือที่เราทำตัวอย่างที่หนึ่งไปก็คือ ดี เอช ซี พี server แจกมาให้แจกมาให้สองอย่าง ไอ พี address นะครับ จะแบ่งเป็น ไอ พี address เวอร์ชันสี่ นะครับเวอร์ชันสี่ และ ไอ พี address เวอร์ชันหก เวอร์ชันหกนะครับ ย่อๆว่า ไอ พี วี โฟร์ กับ ไอ พี วี ซิกซ์ เดี๋ยววันนี้ผมพูดถึง ไอ พี เวอร์ชันสี่ก่อนนะครับ ไอ พี เวอร์ชันสี่เนี่ย อาจจะมี สามสิบสอง บิต เดี๋ยวก๊อปแบบนี้มาเหมือนกัน นะครับ ผมพูดถึง ไอ พี นะ นะครับ ไอ พี address นะครับ จะมี สามสิบสอง บิต สามสิบสอง บิต นะครับ ตอนใช้งานเลขฐานสิบนะครับ เลขฐานสิบ เลขฐานสิบ โดยจะแบ่งเป็น สี่ กลุ่ม เช่น หนึ่งเก้าสอง ดอท หนึ่งหกแปด ดอท หนึ่ง ดอท หนึ่ง นี้ นี่คือตัวอย่าง ไอ พี เวอร์ชันสี่ นะครับ ไอ พี เวอร์ชันสี่ ไอ พี เวอร์ชันสี่ เนี่ย เราต้องรู้ก็คือ เดี๋ยวขอดูนี้ อธิบายนะครับ อธิบายนิดหนึ่ง นะครับ อันนี้คือตัวอย่างการเซตแบบ manual เซตแบบ manual นะครับ เราต้องรู้ ไอ พี address คืออะไร นะครับ อันนี้จะหมายถึงตัว host อันนี้ห้ามซ้ำกัน นะครับ subnet mask คืออะไร นะครับ gateway แล้วก็ ดี เอ็น เอส นะครับ รู้จัก สาม ตัวนี้ก่อนที่ผมเซตไว้ตรงนี้นะครับ ถ้ากรณีที่เราต้องเซต manual ให้อุปกรณ์ แต่ถ้าเรากด Obtain ไอ พี ด้านบนตรงนี้ ก็คือ ดี เอช ซี พี Server แจกมานะครับ แต่ถ้าเซต manual เนี่ย คือการเซต manual เนี่ย เราต้องได้ได้มาจากข้อมูลมาจากคนที่ออกแบบ network ให้เรานะครับ อย่างที่ของผมเนี่ยได้ ไอ พี มันเป็น หนึ่งเก้าสอง หกแปด จุดหนึ่ง จุดสองศูนย์สาม นะครับ ซึ่งจะต้องไม่ซ้ำกับอุปกรณ์ที่อยู่ใน network เดียวกัน Subnet Mask เป็นตัวกำหนดว่าใน network หนึ่งใช้ได้กี่ตัวนะครับ อย่าง สองห้าสองห้า สองห้าจุดศูนย์ เนี่ยมันมาจากมายี่สิบสี่ บิต เดี๋ยวการหา Subnet Mask จะสอนในหัวข้อต่อไปนะครับ ส่วนถ้าเมื่อไหร่เราต้องการออกอินเทอร์เน็ตนะครับในตัว subnet เนี่ยเป็นตัวกำหนดจำนวน host นะครับกำหนดจำนวน host host ต่อ subnet คำว่า subnet ก็คือใน network หนึ่งนั่นเองนะครับใช้ว่าจำนวน network เรานั่นเองนะครับ ส่วน ไอ พี Gateway เนี่ยนะครับ ต้องมีนะครับ ไอ พี Gateway คืออาออกสู่ network อื่น เพื่อไปสู่ network อื่น อื่น หรืออินเทอร์เน็ตจำไว้เสมอนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราต้องการไปสู่ network อื่นนอกอินเทอร์เน็ตนะครับ เราต้องมีการใส่ ไอ พี Gateway ด้วยเสมอตรงนี้ Default Gateway ด้วยเสมอ ส่วน ดี เอ็น เอส เนี่ย ไว้เข้าเว็บไซต์นะครับ ไว้เข้าเว็บไซต์ เป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับ ที่แปลงจาก ไอ พี นะครับ เป็นชื่อนะครับ จากชื่อเป็น ไอ พี ให้เรานะครับ มาจาก Domain Name นะครับ Domain Name Server Domain Name Service นะครับ ดี เอ็น เอส Server จะ map ระหว่างชื่อโดเมนกับ ไอ พี ให้เรา Domain Name ไปเป็น ไอ พี นะครับนะครับโอเคนะครับอ่าตอนนี้เซต manual ก็ต้องรู้นะ โดย ดี เอ็น เอส Server เนี่ยจะใช้เป็น ไอ พี Public หรือ ไอ พี Private ก็ได้ ไอ พี เวอร์ชันสี่นะเราต้องรู้ว่า ไอ พี Private คืออะไรด้วยนะครับ ไอ พี Private คืออะไร ไอ พี Public คืออะไรนะครับ ไอ พี Private ไอ พี อยู่ในงานเรานะครับ ไอ พี Public ไอ พี ที่อยู่ในอินเทอร์เน็ต เดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ย ผมบอก ไอ พี Private ไว้ไว้เบื้องต้นก่อน อย่างตรงนี้เนี่ยพอเราดูปุ๊บมันรู้ว่า หนึ่งเก้าสอง นี่คือ ไอ พี Private นะนะครับ เดี๋ยว ไอ พี Private เราพูดถึงเรื่อง เอ็น เอ ที นะครับ ไอ พี Private ผมเขียนให้ดูเบื้องต้นก่อน จะมีขึ้นต้นด้วยเบอร์ สิบ ศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์ นะครับ ถึง สิบจุดสองห้าห้าจุดสองห้าห้าจุดสองห้าห้า ชุดหนึ่งเราก็จะมีนะครับ หนึ่งเจ็ดสองจุดสิบหกจุดศูนย์จุดศูนย์ นะครับ ถึง หนึ่งเจ็ดสองจุดสามสิบเอ็ดจุดสองห้าห้าจุดสองห้าห้า เราก็จะมีชุดนี้ที่ใช้กันบ่อย ถึงนะครับ โอเค สามชุดนี้นะครับ เรียกว่า ไอ พี private หลายคนชอบเรียกว่า ไอ พี ปลอม หรือ ไอ พี ภายในนั่นเอง ไอ พี private ใช้ฟรีไม่ต้องซื้อ ส่วนนอกเหนือจากนี้เรียกว่าเป็น ไอ พี public วันนี้รู้จัก ไอ พี address กับ MAC address เบื้องต้นไปก่อน เดี๋ยว ไอ พี ได้จะสอนการคำนวณในหัวข้อต่อไปนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็เรียนรู้เรื่องของ MAC address และ ไอ พี address เบื้องต้น ส่วนตรงนี้เราสามารถที่เราวาดไว้นะครับ ทุกตัวมี ไอ พี หมดแล้วปิงกันได้ โอเคครับ ก็บทนี้พอเท่านี้นะครับ เดี๋ยวพบกันในวิดีโอตัวต่อไปนะครับผมหยุดที่ตรงนี้ให้นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ